ดาวินชีเนี่ยเป็นมันเป็นเหมือนกับว่าไอ้เรื่องของการเอาภาพมาถ่ายเนี่ย เชื่อไหมว่าไอ้การเล่นรูปเล่นอะไรเนี่ยพี่เล่นกันมากับน้องๆในออฟฟิศเนี่ยสัก สักเมื่อตอนออกจาก Workpoint ใหม่ๆแล้วนะเออเรามีเกมอันเนี้ยมาเล่นกันแรกๆอยู่แล้วแต่ไม่เคยคิดจะหยิบมันมาเป็นเกมโชว์ใช่ไหมชอบเล่นกันอยู่แล้วว่าเนี่ยรูปนี้ทายอย่างนี้เนี่ยคำว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีมันมีมาสักช่วงหนึ่งละจน จนพอวันหนึ่งที่เรา เอ๊ะมานั่งคิดว่าเราจะทำเกมโชว์อะไรดีวะที่คนดูได้ทุกวันแล้วแบบ และกวนกวนด้วยแล้วก็ฝึกสมอง แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ target แบบทั้งผู้ใหญ่ เด็กวัยรุ่นอะไรก็ชอบนะ เราก็เลยนั่งคิดว่าเออจะทำเกมโชว์อะไรกันดีว่านั่งคิดในบริษัทเนาะ จนน้องพี่คนหนึ่งก็บอกว่าเอ้ยพี่ เราไม่ทำเกมที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องรูปที่เราถ่ายเล่นกันอย่างเงี้ยให้มันแบบง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องคิดมากอ่ะมันจะได้ดูได้ทุกวันว่ารูปถ่ายอะไรมันก็ดู simple ดีนะ พี่ก็บอกเออจริงๆไอ้นี่ก็เราก็เล่นเกมนี้มานานแล้วนะเล่นในเรื่องถ่ายรูปถ่ายอะไรกันมาเอารูปนักบอลเอานู่นนี่มาเอารูปนี้ผสมรูปนั้นให้มาเป็นคำนั้นกวนกวนกันเล่นอย่างเงี้ยนะพูดถึงในบริษัทเราก็เลยเฮ้ยเออดีนะ เพราะเรื่องรูปเนี่ย อะไรก็ตามที่เราถ่ายทำขึ้นเองที่เอากล้องมาหยิบถ่ายหรือบางภาพมันเป็น Freepik หรือรูปอะไรที่มันเป็นแบบรูปที่ไม่ได้มีลิขสิทธิ์อ่ะมันก็ยังมีเยอะอยู่ในยุคนั้น และแน่นอนทุกรูปเราก็แทบจะสร้างมันขึ้นโดยการไปถ่ายเองบ้างอะไรบ้างเนี่ยถ่ายจากกล้องเราเนี่ยมันก็เป็นลิขสิทธิ์ของเราละ แล้วก็บอกเออเฮ้ยดูแล้วมันเป็นไปได้นะเพราะว่ามันไม่ได้มีติดปัญหาเหมือนเรื่องเพลงเรื่องอะไรเรื่องรูปนี่เรายังพอทำขึ้นได้หรือใช้วาดขึ้นจาก เอ ไอ เลยได้หมดเลยในยุคนั้นอาจจะยัง เอ ไอ ยังไม่มีมีด้วยซ้ำอาจจะวาดขึ้นจาก Photoshop รูปอะไรเงี้ย เฮ้ยลองคิดดิว่า ไอ้เกมเรารู้ละว่ารูปหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะแล้วออกมาเป็นคำอะไรเนี่ยเรามีอยู่ละโครงสร้างหลักมันมีละแต่เราจะทำไงให้มันสนุกแค่ว่ามานั่งมีภาพขึ้นแล้วก็ให้ทายกันอะ เล่นมาหลากหลายวิธีใช่ป่ะลองทดลองเล่นมาเนี่ยไอตัววิธีการเล่นมันอะเยอะมากนะ จนเล่นกันจนมาตกผลึกมาเป็นดาวินชีเราเห็นคือเฮ้ยเป็นแบบสองคนมาแข่งขันกันดีกว่า ซ้ายขวาแล้วก็มีเงินรางวัลให้ตรงกลางเหมือนเราเอาเงินน่ะให้ไปก่อนแล้วคุณก็เอาเงินน่ะมามาจะว่ากันเป็นเหมือนเอามา bet กันน่ะว่าคุณจะลงเงินเท่าไหร่แล้วจะโดนอีกฝั่งนึงกินหรือคุณจะได้คืนน่ะเพียงแต่ว่าคุณไม่ได้ควักเงินเองไงมันก็เป็นช่องนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นการควักเงินมาเล่นเองมันจะเริ่มเข้าข่ายการพนันอ่ามันออกไม่ได้ครับอันนี้เราก็ใช้เป็นวิธีการเราให้ไปก่อน
การพนัน
รายการให้เงินคุณเลยให้คุณเล่นให้คุณ manage เอาเองว่าคุณจะทำยังไงให้ให้คุณสามารถรักษาเงินแล้วให้เขาเงินหมดหน้าตักได้เอออันเนี้ยมันเลยกลายว่าพอเรามาเล่นกันเนี่ยหลากหลายวิธีจนวิธีเนี้ยลงตัวสุดแล้วสนุกด้วย ครั้งแรกที่คิดยังไม่มี steal ด้วยซ้ำนะ เล่นมันอย่างเงี้ย format จนรู้สึกว่า ก่อนจะไปให้ทางบ้านกุนซือเขาออกออกแบบดีไซน์ฉากเนี่ย ตอนแรกก็ยังไม่มีด้วยเขาก็ดีไซน์อะไรมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วปัญหามันโผล่ตรงไหนรู้ป่ะปัญหามันโผล่ตรงเอ๊ะ พอเราดีไซน์ฉากมาเสร็จมีจอมีทุกอย่างมีโพเดียมชาคริตมีที่ต่อสู้เลยเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยไหม รู้สึกว่าพื้นที่ที่ จะให้คนมานั่งปรบมือคิดนึกออกไหม extra ต่างๆในการที่จะต้องมี stand เพื่อให้คนปรบมือต่างๆเนี่ย เรารู้สึกว่าอะไรวะเรารู้สึกว่าเราเบื่อกับการที่ต้องมาทั้งทำ stand ให้คนปรบมือมันไม่ได้มีส่วนร่วมเพราะเขาได้ไหมเอาเราพูดตรงๆเขาก็แค่รับจ้างมาเพื่อปรบมือตามที่เขาได้มารับหน้าที่ถ้าเขาไม่มีให้ต้องปรบหรืออะไรไงเขาก็ไม่ได้ concentrate มันจะสนุกอะไรมาก เราก็เลยมานั่งคิดกันว่าจะทำยังไงให้คนที่นั่งอยู่นั่นน่ะ มันมีส่วนร่วมกับเงินนี้วะ มันเลยคิดกลายคิดไปคิดมามันเลยกลายมาเป็น steal เหมือนที่เราเห็นน่ะคือถ้ามันไม่มีใครตอบตรงนั้นในภายในกี่วินะไอ้ตรง stand นี่ใครตอบได้ได้เงินไปก็เลยกลายมาเป็นเพิ่มมาเป็นฟังก์ชันของการ steal ขึ้นมาในนั้น format มันก็เลยจะกลายเป็นกลมขึ้นแล้วมันก็สนุกจริงๆในในปีหนึ่งปีสองปีสามเป็นชาคริตสนุกมากกว่าจะได้มาหมดเนี่ยนะพี่ว่าตอนนั้น เตรียมนู่นนี่นั่นเผื่อลงเลยด้วยนะพี่ว่าตอนนั้นใช้เวลาได้อยู่ประมาณสามเดือนได้นะพี่ ประมาณสามเดือนที่เรากว่าจะ ทำทุกอย่างให้มันดูกลมขนาดนี้มีตั้งแต่เริ่มต้นจากการคิดมาใช่ไหมลอง demo หาวิธีการที่ทำให้มันลงตัวยังไงสู้แบบไหนเล่นอะไรยังไงเฮ้ยไม่สนุกเว้ยเล่นคนเดียวอย่างนี้ไม่หนุกมีสองคนเล่นแค่นี้ไม่หนุกใครไปถึงขั้นบันไดสาม สี่ ห้าภาพก่อนเป็นแชมป์นี้ก็ไม่สนุก เนี่ยมันเลยใช้เวลาอยู่หลายเดือนเพื่อหาความลงตัวในความสนุกในการเล่นจนมาเป็นอย่างนี้น่าจะมีสามเดือนรวมถึงการทำเรื่องของเนี่ยแหละ steal เอยฟังก์ชันของฉากแก้ไขต่างๆจนลงตัวประมาณสามเดือน สามเดือนได้อันนี้แหละมันก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มต้นที่ จากอะไรเรื่องที่ง่ายๆแต่ก็มาคิดให้มันสนุกจากการต่อสู้การแข่งขันซะมันก็เลยกลายมาเป็นดาวินชี The Lift นี่คือวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เรา รู้สึกว่าดาวินชีเราน่าจะประมาณห้าปีได้แล้ว เริ่มเบื่อเหมือนเดิมเลยเห็นปะลูกทุกรายการจะมี expire ของมันมันจะเริ่มหมดอายุละ ก็ต้องการหารายการอะไรที่ดูได้ทุกวันเหมือนเดิมและอยู่ช่วงเวลาเดิมคุยกับนายประวิตรตอนนั้นคุยนายประวิตรว่าให้ทำอะไรดีนายประวิตรเขายังมีความเชื่อว่าการทำ เกมตอบคำถามเหมือนสมัยที่อาต่อยทำอ่าเจ้าเกมเศรษฐีเนี่ยมันยังไปได้เพียงแต่ว่าการมานั่งถามกันตรงนี้มันคงอาจจะไม่ได้ ไม่ไม่มันเบื่อละอ่าใช่
มันมันเบื่อมันมันเอา
มันเอาแต่แกยังเชื่อว่าการเล่นกับคำถามแล้วคนชอบในคำถามที่มันน่ารู้คำถามเอ้ยอันนี้เหรอว่าสนุกเนี่ยมันยังไปได้มันก็เหมือนกับตอนนั้นอาจจะมีนี่ด้วยมันมีพวกฟ้าแลบมีอะไรด้วยเนี่ยก็ยังเป็นคำถามนะแต่ก็ก็เปลี่ยนวิธีการเล่นไปเปลี่ยนคำถามเป็นแนวกวนไปหรือจะเป็นกวนๆเน้นไหวพริบเร็วๆหรือเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นควิดมันยังอยู่ได้อยู่แกเชื่อแกก็เลยให้ว่าเฮ้ยลองกลับไปนั่งทำควิดเดี๋ยวทำอะไรดีพี่ก็ไปนั่งคิดนั่งอะไรดีว่าเอ๊ะตอบคำถามนั่งตอบก็เบื่อขับรถไปมีคำถามราชรถอะไรมันก็มีมาหมดด้วยมันเหลืออะไรบ้างวะที่มันดูรู้สึกว่า มันแบบ ดูแล้วมันมีลำดับมีขั้นมีตอนมีสิบหกคำถามเหมือนสมัยที่มันเป็นเกมเศรษฐีมันมีสิบหกคำถามมันมีสิบหกลำดับมันมีสิบหก step คิดไปคิดมาทำยังไงดีว่าให้มันมีลำดับเป็นขั้นเป็นอะไรนู่นนี่นั่นพอดีไปเห็น reference ในรายการ ที่มันเป็นเอ่อ Hell Heaven or Hell อะเคยดูป่ะไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนถามถามคำถามเหมือนกันถ้าเกิดมันจะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกอะแต่นั่นคือฟังก์ชันมันสุดยอดมากเนาะมันก็เหมือนกับเป็นเวทีที่เหมือนเหมือนแผ่นดินอะแล้วพอคุณตอบถูกคุณก็จะได้ขึ้นไปด้านบน Heaven มันก็จะเป็นตัวเครนเนี่ยยก ยกฉากขึ้นไปนะเพื่อไปเจอสวรรค์ข้างบนแล้วไปเอาของรางวัลแต่ถ้าไม่ดีตอบผิดมันก็จะตกไปอยู่ด้านล่างแล้วมันก็จัดฉากให้เป็นนรกนรกก็จะถูกตัดผมถูกตัดอะไรเพื่อให้แบบมันเป็นการแกล้งกันอะเอางูอะไรมานู่นนี่นั่นเพราะถือเป็นการลงโทษแล้วถึงจะได้กลับไปอยู่แผ่นดินใหม่แล้วก็หาใหม่ ขึ้นไอ้เนี่ยไอ้ความเป็นขึ้นขึ้นลงลงที่มันเป็นฟังก์ชันเนี่ยนะ พี่ก็ไปนึกถึงว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นลิฟต์อะวะ เออเว้ยแล้วเราเอาเงินรางวัลที่มันมีมากที่สุดไปไว้บนชั้นที่เราต้องการและการตอบถูกหนึ่งชั้นก็คือขึ้นไปหนึ่งชั้นขึ้นไปหนึ่งชั้นขึ้นไปหนึ่งชั้นแล้วตอบผิดก็คือต้องลงกลับมาชั้นหนึ่งแล้วเปลี่ยนคนออกไปคือมันคิดง่ายๆอย่างนี้เลยเลยเพราะลิฟต์มันทำงานแค่นั้นขึ้นไปรับคนลงมาปล่อยขึ้นไปรับคนลงมาปล่อยแบบเดียวกันเราก็คิดว่าเอ้ย นี่แหละง่ายๆ basic ตอบถูกก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชั้นสิบหกก็คว้าห้าล้านไป แล้วเราก็นั่งนึกว่าถ้าตอบผิดปุ๊บก็กลับมาเอ๊ะแล้วมันจะเพิ่มความสนุกอะไรได้กับการขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์อีกน้องในทีมก็มาช่วยกันคิดว่าพี่แล้วถ้าเกิดมันมีแต่ละชั้นมันมีแบบเปิดด้วยไหม
ของล่อใจ
เออเปิดให้ออกเลยไม่ต้องไปต่อคุณอยู่ชั้นห้าชั้นหกเงี้ยแล้วคุณเปิดลิฟต์มามีทองอยู่มีมอเตอร์ไซค์มีบ้านมีแพ็กเกจท่องเที่ยว ถ้าคุณออกแล้วก็คือออกเลยรับแต่รับของรางวัลนั้นไปแล้วเดินลงทางหนีไฟแล้วกลับบ้านเฮ้ยชอบฟังครั้งแรกเฮ้ยน้องคิดมาอันนี้ชอบพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้มันดูกลมขึ้นเห็นไหมมันก็เออพอออกมาเสร็จปุ๊บต้องยอมรับว่าจริงๆแล้ว ไอ้ format ฟังก์ชันของมันทั้งหมดเนี่ยนะมันดีมากนะ เพียงแต่ว่า เราอาจจะ ยังทำได้ไม่ได้ถึงอรรถรสของความลุ้นความสนุกเพราะตอนนั้นมันก็มีหลายๆอย่างที่เราลองใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าตัวอาคารตัวลิฟต์ขนาดลิฟต์ตัววิธีการเล่นต่างๆที่มันยังมีข้อจำกัดมันต้องหาสถานที่ที่เปิดให้เราได้ใช้เป็นสปอนเซอร์เราจะให้มีลิฟต์มีต่างๆมีดาดฟ้าเพื่อให้มีฮอลล์มีอ่าที่ไว้เงินมีอะไรเงี้ยมันมีโอ้โหลำดับของการที่จะหาตึกเนี่ยมันไม่ได้ง่ายรวมถึงมีสิ่งใหม่ๆที่ต้องเกิดขึ้นอย่างเช่นเราต้องการลองพิธีกรใหม่ๆเนาะเราลองน้องพุทธมีดีเจพุทธมีอะไรเงี้ยหลายๆอย่างเราลอง มันอาจจะมีหลายๆจุดที่มันอาจจะยังทำให้ไม่ไม่กลมกล่อมพอที่จะทำให้มันเปรี้ยงป้างแล้วแบบดังคิดว่าจะดังได้เหมือนเกมเศรษฐีเราก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างน้อยเราได้ลองอยู่ประมาณหนึ่งปีเนาะหนึ่งซีซั่นหนึ่งปีเราก็เห็นแล้วว่าจริงๆแล้ว format เนี่ยอีกหน่อยถ้าไปเก็บไปไว้ใช้นะหาเขาเรียกว่าหาเครื่องปรุงของมันอะให้ถูกนะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหาอะไรที่มันมาปรุงมีตึกมีลักษณะของอ่าลิฟต์ของเกมที่มันมีความแบบ ทันสมัยมีความลุ้นมีความระทึกมีความพอดีในการกลมกล่อมในการปรุงมากขึ้นเนี่ยพี่ยังเชื่อว่า format เนี่ยมันจะยังอยู่ไปได้เรื่อยๆทำเป็น season นะหนึ่งปีมาสักสามเดือนอีกปีนึงหน้ามาเพื่อให้คนมารอลุ้นเอาเงินข้างบนเนี่ยพี่ว่ายังไปได้อยู่เออสำหรับสำหรับตัวรายการนี้นี่แหละมันก็คือเป็นการคิดมาจากการที่เราเชื่อว่าไอ้ตัว quiz show มันยังได้เราก็มาคิดวิธีการใหม่โดยการเปลี่ยนมันมาใส่ลิฟต์ซะอย่างเงี้ยเป็นต้น เกมแจกรถ เกมแจกรถเนี่ยเป็นการ เหมือนทบทวนเอา เอาความสำเร็จเก่าๆมารวมกัน คือเราเคยทำราชรถมาเกยแจกรถ เราก็เอาคอนเซปต์แจกรถมา เรา ได้ mechanic อันนึงซึ่ง มันสนุกมากคือ การเอากุญแจ เอารถห้าคันเอากุญแจห้าดอก มา มาคลุกกันอะแล้วสมมติเลือกรถคันนี้เอากุญแจคันไหนไป คุณไขได้นะแต่คุณต้องตอบคำถามถูกก่อน
อืม
รู้สึกอันเนี้ยท้าทาย ท้าทายมาก จริงๆคอมันง่าย แต่กลายเป็น เชื่อไหมว่า จริงรายการสนุกนะรายการก็คือตอนแต่ว่ามันมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมี ความสวิงตรงที่มันเปลี่ยนเดี๋ยวเล่นในรถบ้างเดี๋ยว อีกสักพักนึงอยู่ดีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมันเปลี่ยนเปลี่ยนบ่อย ไปหน่อยเพราะว่า
ใช่
มันมีเนื่องจากว่ามันเขาเรียกอะไร เราไม่ได้เป็นผู้ตัดสินเด็ดขาดเนาะมันมีบอร์ด
บอร์ดผู้บริหาร
ในการ เอ่อผู้บริหารที่จะแบบเหมือนคอมเมนต์ว่าอะไร ยากไปง่ายไปซึ่งเราก็ต้องเชื่อมติบอร์ดมันเลยแก้ตามไปตลอดมันทำให้รายการ ไม่ยูไม่มีความ uniqueness คือแบบว่าเราเราอยากให้มัน unique อะให้มันดูแบบ คนจำภาพนี้ได้แต่คนยังไม่ทันจำเลยเราเราเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนอีกแล้วเราเปลี่ยนอีกแล้วแต่ถามว่า
เราเปลี่ยนไปเสียแล้ว
ปัญหาอีกอันหนึ่งคือ คนไทย ดวงดี รถแตกบ่อย
อืม
แตกจน แตกจน เขาเรียกอะไร แตกบ่อยจนจนจนไปต่อไม่ได้เนี่ยใช้คำนี้เลยคือ จาก ที่เราคิดว่ามัน มันมันจะมันจะมันจะยากกว่านี้ กลายเป็นแบบ โห ที่ตลกคือ ก่อนถ่ายเราต้องมูแทนเลย แต่ก่อนเราจะมีภาพคนที่มาร่วมรายการตอนจะแบบจะมูจะมูว่าโอ้โหก่อนเข้ารายการแล้วเราขำเขามูเลย
มู สรุป
ไล่พวกที่มูเนี่ย
แตกหมด <chuckles>
แตกถามว่า เอาครับข้อนี้จะเปลี่ยนไหมจะจะสลับอะไร ไม่สลับ
ไม่
เราก็ฮะ อะไรโดนใจให้เขาไม่สลับวะ
แล้วสรุปคือไข แล้วก็ <chuckles>
แตก ซึ่ง แล้วมันไม่ได้แค่เดียว ถ้าไปดูประวัติศาสตร์คือแตกหกคันอ่ะมันแตกแตกเยอะมากคือแตก เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกจน
<chuckles>
จน เราก็อึ้งแล้วก็ อยู่ในช่วงที่ เขาเรียกอะไร ความซวยทุกอย่างมันอยู่ในคือถ้า ถ้าเกมแจกรถย้อนกลับไปอีกสักสักสองปีแล้วทำเลย ตอนนั้นน่าจะดีกว่านี้ เราอยู่ในช่วงที่
จุดเปลี่ยนของ ของการซื้อขาย โฆษณาพอดี คือ คน เอาพูดง่ายๆคือ ช่วงอยู่ในช่วงที่ รายการทีวีนาทีละสองแสน เหลือห้าหมื่น เป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านพอดีดังนั้นพอสองแสนเหลือห้าหมื่นเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะแจกรถหกคัน
อืมใช่
คุณจะต้อง ขายได้กี่นาทีคุณถึงจะแจกรถได้คันหนึ่ง มันเลย impossible นึกออกไหมครับรายการมันก็เลย ต้องต้องต้องปิดตัวโดยปริยายเพราะเนื่องจากเนื่องเนื่องจากข้อจำกัดตรงนี้ถามว่ารายการไม่แจกรถไม่ได้เหรอก็จะได้มีต่อไป แล้วจะเรียกว่าเกมแจกรถได้ยังไงซึ่งเราไม่เห็นด้วยคือถ้าแจกไม่ได้เปลี่ยนรายการเถอะ
ใช่
นี่นี่คือนี่คือนี่คือแนวคิดเราทั้งหมด
วิชาคิดนอกเกม หนึ่งศูนย์หนึ่ง จากรายการฉลาดเป็นเกม สรุปใจความสำคัญของหลักแนวคิดจากเราฉลาดเป็นเกม เป็นหัวข้อที่น่าสนใจไว้พัฒนาศักยภาพของตัวเองดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกมขำๆที่เล่นกันในออฟฟิศอาจจะนำไปสู่เกมโชว์ที่โด่งดังและตรึงใจผู้ชม สอง บางครั้งการทดลองต่างๆ คือการสร้างคำตอบของผลลัพธ์ได้ดีที่สุด สาม บางทีเกมโชว์ที่อยู่ยาวนานเกิดจากความชัดเจนในตัวรูปแบบรายการ ทั้งนี้เมื่อได้หลักแนวคิดอย่าลืมนำไปปฏิบัติให้เก่งเท่าเหล่าฉลาดเป็นเกมไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่กับฉลาดเป็นเกมตอนต่อไป